โอเคครับผมก็สวัสดีครับมาอยู่กับผมเล็กคือนะฮะวันนี้เราก็มาอยู่กันใน map นะผม RNG Odyssey นะครับผมอ่านะครับอันนี้คืออะไรเนี่ย First Equip อ่าเราต้อง Equip อะไร โอเคนะ อ่าฮะอ่าฮะ Nice คลิกอ่าคลิกอันนี้นะผมตีกล่อง Break a crate นะผมทำลายกล่องแล้วเราก็จะได้มอนมาอ่าฮะเอ้ยอะไรเนี่ยเกมนะ เกมนี้นะครับผม ตอนนี้อยู่ในช่วง tutorial กด E เป็นการใช้ท่านะครับผม F heavy attack โอเค continue drop coin นะครับผม drop coin โป๊ะนี่อ่าพอ drop coin ปุ๊บ เอา coin ไปนี่นะผมมาซื้อในนี้ โอเค แล้วก็ continue ไปนะครับ weapon shoot นะครับผมเลือก weapon แล้วเราก็ craft เหรออะไร pin คืออะไร pin อ่ะ pin เอากด X กด X โอเคเอาช่างมันนะผมเล่นเล่นไป โอเคนะ อันนี้เราก็ given หนึ่งร้อย gem นะผม try to opening tier แล้วก็ใช้ หนึ่งร้อย gem ในการเปิดนะครับ กด F นะ กดตัว F อันนี้คืออะไรชุดเกราะโอ้โห แล้วได้ได้อะไรไม่ได้ได้รองเท้านะครับผม <laughs> เปิดมาก็ได้ส่งติงเลยนะครับ Knight of the Hood find something good and prime spider น้อยภาษาอังกฤษจริงเหรอเนี่ยไม่ไม่คนพูดอะ <laughs> พูดภาษาอังกฤษจริงใช่ไหมเออ much to everyone right the welcome ฉันหวังว่าคุณจะ enjoy กับเกมนะ ถ้าคุณแบบว่าเออ make sure นะผมว่าคุณชอบมาครับผมเกมนี้ก็กดไลค์กด joining group นะผมเพื่อคุณจะได้สุดยอดรางวัลสุด exclusive นะผม and and title นะผมชื่อเสียงชื่อชื่อเสียงว่า favorite โอเค favorite ก็ได้นะผมก็ตัวติดตามไปไม่ได้เสียหลายอะไรนะผม <coughs> มาเราก็มาเริ่มเกมกันดีกว่า เรามาเราเรามาแพร่อะไรยาวเหยียดนะผมนี่อุ้ยอุ้ยมันตีเป็นอย่างนี้เลยโอ้เป็นคลื่นเลยนะผมเป็นคลื่นดาบเลยนะเฮ้ย map map เฮ้ย map สุก็ map ก็ดูสวยดีนะฮะแล้วมันเป็น tycoon เหรอเนี่ยเฮ้ยมันออกแนวทรงทรง tycoon นะฮะอันเนี้ยเออนะแต่เป็น RNG นะผมผมก็ไม่แน่ใจมันคือมันแบบเฮ้ยมันอาจจะเป็นรูปแบบเกมใหม่นะ เป็น RNG RNG Odyssey นะครับผม อ่า ก็มาดูกันว่ามันจะมีอะไรอีกไหมนะผมตอนนี้เราก็มีระบบเชิญคนด้วยนะ อ่าฮะ อ่าฮะ ระบบเชิญคนนะผม อ่า คลิปนี้ก็เป็นสอนเล่นแล้วกันนะผม เพราะว่าเขียนเขียนคลิปว่าสอนเล่นน่าจะมีคนดูเยอะกว่า <laughs> อะไรวะเนี่ยเรียกคนดูแบบยังไงวะนะเออ ทั้งที่ตัวเองก็โดนสอนนะครับผม แต่ไม่เป็นไรไงผมโดนสอนมาแล้วนะผมจะได้มาสอนเพื่อนๆไงครับ เออเจ๋งปะล่ะ มันเจ๋งตรงไหนวะนะเออนะครับ เพราะว่าทุกคนเข้ามาในเกมก็น่าจะโดนโดนกันเหมือนกันหมด แต่ผมก็โดนมาก่อนไง เพื่อนๆจะได้รู้ว่ามันต้องทำยังไงนะผม อ่า จริงๆเขาน่าจะรู้หมดแล้วมั้งนะครับผมยุคนี้ละ เผื่อคนไม่รู้นะครับผมเผื่อคนไม่รู้นะผมคนรู้อาจจะหนึ่งร้อยคนแต่คนไม่รู้อาจจะหนึ่งคนผมก็สอนคนไม่รู้นะครับ <laughs> ทั้งคลิปสอนคนเดียวโอเคมานะครับให้ทำอะไรบ้างเราไปดูที่ shop มานะ shop ก็จะเป็นเอ่อพวก game pass ธรรมดาธรรมดานะฮะเราก็ไปดูออร่านะผม ออร่าแบบนี้นะผมมีผมมีหนึ่งอันตอนนี้มันให้ have หนึ่งมีหนึ่งอัน luck boost ศูนย์จุดศูนย์สองโอ้โหมันบวกน้อยจังอะมันไม่บวกอะไรเลยนะโอเคนั้นเราเอานี้ดีกว่านะผมเราก็ใส่ uncommon ซึ่งเป็นออร่า อ๋อเป็นการสุ่มออร่าแบบ RNG แต่ว่าก็มีอะไรให้ทำมากกว่าแค่การกดสุ่มธรรมดาหรือปล่อย auto นะฮะก็มีการตีกล่องเนี่ยแหละเออ ก็เพิ่งเคยเห็นนะครับผม และแถมเป็นอันนี้เป็น Early Access ด้วยนะฮะอันนี้เป็น Aura Runic อ๋อเราเป็นเราตีกล่องเพื่อสุ่มออร่าเหรอ โอ้นี่บวก ศูนย์จุดศูนย์แปด เอาแล้วก็มีโชคขึ้นมาหน่อยหนึ่งแล้วอู้ อู้สวยอยู่นะ ออร่านี้สวยอยู่นะเฮ้ยเรากล่องทองกล่องทองแล้วก็ตีไป เฮ้ยนะครับผมแล้วมันต้อง เฮ้ยมันมีระบบเนี่ยกล่องตีกล่องด้วยนะผมถ้า กล่องทองมันก็กำลังแบบเขาเรียกว่าได้ของดีกว่าเดิมแล้วกันนะผมว่า อันนี้ ยังไม่เชิญคนแล้วกันนะครับผม โอเคกรุ๊ป เฮ้ยถ้ามันมีระบบแบบกดกดปุ่มในเกมแล้ว join group ได้เลยมันจะเฟี้ยวมากเลยนะครับแต่ว่านะถ้าใครเข้ากรุ๊ปไม่เป็นจริงๆน่าเข้าน่าจะเข้าเป็นอยู่แล้วนะ สำหรับคนที่เด็กๆน้องๆที่คอยเคยทุยเคยเล่น Roblox นะผมลิ้นจะพันไปไหนเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้โหกว่าจะแตกนะผมระเบิดมาแล้วเอ้าก็ได้ออร่าเดียวกันเลยนี่ผมตีกล่องกล่องเมื่อกี้กล่องไม้ก็ได้ออร่านี้นะ เพื่อน มีแค่โอกาสแหละที่เพิ่มขึ้นแต่แต่การันตีอันเดิม <laughs> นะเราก็ตีไปเรื่อยๆเลยนะครับเพื่อนๆนะเรามีระบบ gift gift นี่คือตัวเราเองนะครับการยืน เอ เอฟ เค ในนี้ก็มีประโยชน์นะจริงๆมันก็เกม Roblox หลายเกมก็ทำมันแล้วนะ จริงๆมาทำมันตั้งนานแล้วแหละเออนะครับผม ผมพูดมาแพร่มให้ฟังแน่นี่ <laughs> อันนี้ rare นะครับผมบวก luck แค่ ศูนย์จุดศูนย์สี่ อันนี้บวก ศูนย์จุดศูนย์แปด โอ้โหก็หนึ่งในหนึ่งร้อยแปด หนึ่งร้อยสิบแปดอะนะ แล้วก็มีรายวันนะผมให้เพื่อนๆมากดรับด้วยนะ โอเคเรามีโค้ดนะครับผม อ่าเดี๋ยวผมก็จะแจกโค้ดเลยละกันนะผมโอเคนะผมโค้ดแรกนะฮะเราก็ นี่นะผมพิมพ์ตามนี้ได้เลยนะครับผม อ่า release นะผมอ่าโอเค นะครับก็ได้อะไรมาผมลืมดูนะเมื่อกี้นะครับไป เราก็ไปดูอีกโค้ดหนึ่งกันเลยนะผม โอเคนะผมอีกโค้ดหนึ่งก็มีชื่อว่า level นะครับผมมาเพื่อนๆพิมพ์ตามนี้เลยนะครับผม แล้วเราก็กดเคลมไป เราก็ได้เพชรมาหกสิบเก้า gem นะผม redeem code level อ่า เราไปดูโค้ดต่อไปกันเลยนะครับผมโอเคนะผมโค้ดต่อไปก็จะเป็นโค้ด secret นะครับผมให้เพื่อนๆพิมพ์ตามนี้ได้เลยนะครับผม S E C R E T นะครับผมพิมพ์ใหญ่นะแล้วเพื่อนๆไปกดเคลมได้เลยนะครับ ตึมนะผมแล้วก็ redeem ไปแล้วได้เพชรมาอีกหกสิบเก้ามั้งผมก็ไม่ได้ทันได้ดูแหละเออเพื่อนๆเห็นเท่าไหร่ก็ตามนั้นแหละครับ <laughs> อะไรวะเนี่ยนะเราก็ไปดูโค้ดต่อไปกันเลยนะครับ โค้ดต่อไปนะผมจะเป็นจะมีชื่อว่า thank you นะผมซึ่งเขียนติดกันเลยนะโอเคนะเพื่อนๆก็พิมพ์ตามนี้ได้เลยนะผม thank you นะครับ แล้วก็กดเกมมาอันนี้จะเป็นโค้ดที่ได้เพชรเยอะที่สุดแล้วนะผมก็คือห้าร้อย ห้าร้อย gem เลยนะฮะ อ่าก็ประมาณนี้นะผมสำหรับโค้ดมาเราก็มาเล่นต่อกันเลยนะจ๊ะที่รักเราต้องทำอะไรสักอย่างหรือเปล่า อ๋อนี่ up level ได้ตอนนี้เรามี เอ่อ level point อยู่หนึ่งนะครับผมผมก็ไม่แนะนำแล้วกันนะครับ อืมสิ่งที่แนะนำ spawn speed ถ้าเราไม่ได้ตีมันก็จะไม่ spawn อยู่ดีใช่ไหม นั้นเอาอะไรดีนะเอา gem ไหม เอาอะไรก็ได้นะที่เพื่อนๆคิดว่ามันมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะผมส่วนผมนะครับก็จะเลือก อ่าเอาเป็นค่าที่มันจะมีเยอะที่สุดแล้วกันนะครับผม แต่ไม่เอา speed แล้วกันนะกล่อง speed มันไม่ได้จำเป็นสำหรับผมซึ่งรองลงมาก็จะเป็นค่า luck นะครับผมเพราะมันบวก หนึ่งจุดศูนย์สาม นะ อันนี้บวก ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง สอง นะผมเอา luck แล้วกันนะเผื่อเผื่อโชคผมจะดีขึ้นมาบ้างนะผมตอนนี้คือ โชคอัปรีมาก <laughs> โชคไม่มีนะผม ก็ตีไปแล้วก็เก็บนี่นะผมยืนไปสี่นาทีเนี่ยสูงสุดห้าชั่วโมงหรือหกชั่วโมงนะเพื่อนๆก็จะได้ไอ้ไอ้ป้อมนะผมมาคอยยิงกล่องนะผมคิดว่าพอยิงกล่องปุ๊บมันอาจจะมีระบบเก็บ auto หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน อ่าของไม่รู้ว่ามันหายหายเองได้หรือเปล่านะเพื่อนๆนะ ถ้ามัน เอ เอฟ เค แล้วมันไม่หายเนี่ยอ๋อมันจะดูดเข้าตัวมาเลยนะอ๋อโอเคนะผมถ้าเพื่อนๆได้ป้อมปืนเนี่ยผมคิดว่าป้อมเนี่ยมันจะมาช่วยยิงนะฮะอ่ายิงกล่องพวกนี้แล้วเวลาของ drop มันก็จะเด้งเข้าตัวเพื่อนๆนะ ก็น่าคิดว่าจะเป็นอย่างนั้นนะโอ้ยกล่องทองกล่องทองนะฮะเรามาตีกล่องทองกันดีกว่า เอ่อระบบอิน interface ของเกมนี้ก็ดูลื่นตาดีนะผมมันไม่ได้ดูรกดูลุงดูลังไปเท่าไหร่นะครับผม <laughs> ผมไม่พูดคำเดียวให้มันจบแล้วไปดูลุงดูลังทำไมละเออนะครับเฮ้ยเราได้ออร่าใหม่นะผมเป็นออร่า ออร่าอะไร เราไปดูที่ item นะผมไปดูที่ออร่านะฮะเราได้เอ่อ aquatic นะผมหนึ่งใน สามหนึ่งในหนึ่งร้อยสามสิบสามนะซึ่งบวก luck ศูนย์จุดหนึ่งโอ้เยอะนะถือว่าเยอะนะผมก็อย่างน้อยก็เยอะกว่า runic แล้วกันนะครับ โอเคมา อู้ ออร่านี้สวยอยู่นะเหมือนออร่านี่เลย
ปราณวารี กระบวนท่าที่สิบเอ็ด
เขาเรียกว่าอะไรอะ ปราณวารีกระบวนท่าที่สิบเอ็ดปราณวารี กระบวนท่าที่สิบเอ็ดใช่ไหมเออนะผมสายน้ำหลั่งไหล <laughs> เฮ้ยสวยอยู่นะดูดิ เฮ้ยเขาทำออร่าสวยอยู่นะผมเกมนี้ก็ก็ใช้ได้นะขนาดออร่าเล็กๆนั่นเนี่ย ถ้าผมสุ่มได้ออร่าโคตรพ่อโคตรแม่ใหญ่นี่มันจะเฟี้ยวขนาดไหนเนี่ยเราไปดูกันไปดูอะไรอะ ยังไม่ได้เลยผมแล้วผมได้รองเท้ามามันใช้ไงวะนะ ไปแล้วก็ตีกล่องเงินนะผมไอ้กล่องกล่องที่มัน เหนือกว่ากล่องไม้นะ เราไปดูที่ item armor เราจะใส่เพื่อ อ๋อนี่คูณ speed เร็วขึ้นนะครับเราก็ใส่ไป แล้วในในนี้เห็นชุดไหมไม่เห็นด้วยโอ้โหไม่ได้ทำ ไม่ได้ทำตัวแบบว่าชุดเลยนะฮะเออมันตี auto ได้ไหมเนี่ย auto swing อ๋อต้อง join group อ๋อ auto swing คือต้อง join group นะครับผม อืมอืมนั้นเดี๋ยวผมไปต้องไปจอยกรุ๊ปก่อนแล้วกันนะครับโอเคนะฮะเราก็ได้เข้ามาในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็กด auto swing ได้แล้วนะครับผมตอนนี้ซึ่ง ตัวเรานะผมก็จะตีดาบเองใช่ไหม นี่นะผมกดเลขดาบขึ้นมานะครับ อ่าแล้วมันก็จะตีเองแล้วเราไม่ต้องกดเองแล้วนะครับผมมันก็ไม่ต้องเหนื่อยแล้วเฮ้ยเวลาเราออกแล้วเข้ามาใหม่นะผมไอ้ที่เคลมมันก็ยังไอ้นี่ให้เราด้วยนะฮะเออเจ๋งดีนะ นะครับเดี๋ยวผมจะลองดูว่าไอ้สามนาทีเนี่ย เราจะได้ป้อมปืนแล้วป้อมปืนมันจะมาทำอะไรนะครับผมโอเคนะผมตอนนี้เราก็ได้หินมาครบแล้วนะ เราก็กดไปที่นี้เลยครับผมทางร้านค้าแล้วก็คราฟไอ้ดาบ ดาบอันนี้มาเลยนะ เพื่อความรวดเร็วของการแล้วก็พิน ไม่เอาไม่เอาอ๋ออันนี้พินนะผมคือดูดูได้ว่าของเราจะครบเมื่อไหร่นะ นี่นะผมถ้าของมันครบมันก็จะขึ้นให้เลยนะผม นี่โอ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้ยดาบอะไรเนี่ยโอ้ยโอ้ยไม่ใช่ดาบอะไรกล่องอะไรนะครับผมดู กล่องสีฟ้านะฮะ โอ้ย น่าจะของโคตรแรงแล้วก็ตีไปเลยนะฮะซึ่งเกมนี้เนี่ยก็โอ้เราได้ป้อมปืนมาแล้วนะครับเดี๋ยวใช้ยังไงเรามาดูกันโอเค weapon โอ้ไม่ใช่ item เราไปดูที่ item rune tower นี่ไง tower นะผมให้กดอ่าแล้วเรากด place วาง tower ได้ตรงนี้ตรงนี้หรืออ่า ถ้าเราจะวางตรงนี้วางตรงมุมตรงนี้แล้วกัน ปุ๊บวางไปนี่นะผมตัวป้อมตัวป้อมก็จะยิงช่วยยิงนี่อ่าอ่านี่ไงอย่างที่ผมบอกนะผมอย่างที่ผมคิดเอาไว้เลยนะผมตัวป้อมก็จะช่วยเรายิงกล่องนะครับ อ่านี่ เอ้แต่ระยะมันไม่ได้ไกลนี่นะอุ้ยหู อุ้ยได้ออร่าใหม่นะผม Pixel Fly ไอ้ยานะเรามาดูกันนะผมออร่าใหม่ Pixel Fly หายากหนึ่งใน หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบห้า นะผม Lucky Boost ศูนย์จุดหนึ่งจุดแปด ศูนย์จุดหนึ่งแปด นะผมก็เราก็ใส่เลย อู้ เท่เลยนะผมอ่าแล้วเราก็นี่เลยตีไปเลยตีต่อเลยนะฮะอ่าจะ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 แตกแล้วอีกนิดเดียวจะแตกแล้วนะผม มันแปลกๆวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยมันไม่ได้ยิงสักทีนั่นน่ะ <laughs> อุ้ยมาแล้วตูมอู้ ออร่าใหม่มิสหนึ่งในสามพันสอง มันต้องงี้ดิครับเออนะเราไปดูออร่าใหม่นะหนึ่งในสามพันสองนะ มิสนะผม อ่าหนึ่งในสามพันสองนะผม have หนึ่งเรามีหนึ่งอันนะเนาะ luck boost นะผม ศูนย์จุดสี่ นะ Feel real nice on a hot summer day นี่นะผมหมอกอู้ยออร่านี้ก็ดูเข้ากับผมอยู่นะ ดูแบบออกเท่ๆนะครับอุ้ยนี่มันผลของการไอ้นี้หรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจ โอเค move ดีกว่า อ๋อ เรามีระยะของป้อมด้วยนะ เดี๋ยวผมวางไว้ตรงกลางเลยดีกว่านะโอ้ยวางไว้ตรงนี้ก็ได้นะเนี่ย โอเคนะ ปุ๊บ นี่ มันจะได้ช่วยยิงได้นะ อุ้ย ระยะมี มีแค่นี้จริงๆ แต่ก็น่าจะยิงกล่องทองได้ใช่ไหม โอเค ยิงได้นะ ผมก็ให้น้องนะครับผมยิงกล่องทองเรียกซะน่ารักเชียวนะครับ ส่วนคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกัน ใครอยากให้ผมเล่นเกมนี้ต่อก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับผม คลิปนี้ก็จะมาเล่นนะครับผมรีวิวเล็กๆน้อยๆสำหรับแมปนี้นะ แล้วก็อาจจะมาสอนในคลิปต่อๆไปนะผม คลิปนี้ก็สอนเล่นนิดนึงนะ นิดนึงจริงๆนะ มาแค่นี้แหละจ้ะ เราก็ได้ครับผมออร่ามาหนึ่งในสามพันสอง สองร้อยหกนะครับ ก็มีแค่นี้เลยครับผมสำหรับเกมนี้แมปนี้คลิปนี้ก็มีเท่านี้จ้ะไปละไว้เจอกันคลิปต่อไป อืม